ค่ะน้องอิงสอบถามเข้ามานะคะว่าเราจะทำจิตให้กล้าหาญแบบไหนค่ะ จิตที่กล้าหาญคือเรากล้าเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ทุกอย่างไม่หวั่นไหวใดๆ กล้าที่จะก้าวข้ามไปกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น กล้าผ่านเป็นผ่านตาย หรือกล้าผ่านไปอย่างมีสติแรงกล้า ใช้ปัญญาคิดพิจารณาในเหตุตรงหน้าที่มันเกิดขึ้นอยู่ ทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ลงตัวด้วยใจที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว แน่วแน่ ไม่ย่อท้อ ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใดๆที่ อยู่ตรงหน้าณขณะนั้นกับ
ความทุกข์ใดๆก็ดี
ไม่ว่าจะเป็นกับความทุกข์ ความเจ็บปวดทรมาน ความเสียใจ ความเศร้าใจ สูญเสีย ความกลัว เจออุปสรรค สิ่งที่ขัดขวางต่างๆนานา ทั้งทางกายทางใจ เราก็ไม่หวาดหวั่นใดๆ สู้ด้วยกายใจที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ไม่ย่อท้อ คิดแต่สิ่งดีๆ ไว้เสมอว่า เราทำได้ไม่กลัวในสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า จนสามารถมีชัยชนะ ตนเองได้ด้วยใจที่กล้าหาญเข้มแข็งเป็นอันดับแรก ก้าวต่อไปก็คือเราจะสามารถข้ามอุปสรรคทั้งหลายไปได้ด้วยกายใจที่กล้าหาญเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว มีความมุมานะอดทนเพียรพยายาม สู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ จิตเรากายเราหรือสภาวะแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรา เราก็จะมีสติปัญญาดี ทำได้ชอบแล้วดีแล้ว บวกกับมีสมาธิอยู่ในตัวมีสัมปชัญญะมีสติ ในตรงใจไว้เสมอ ประกอบเป็นขั้นพื้นฐานของใจ จนเราสามารถคว้าชัยชนะมาได้ในที่สุด ค่ะ การชนะใจตนเองได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ตรงนี้คือ ข้อสำคัญมากที่ว่าเราจะต้องทำจิตให้เข้มแข็งกล้าหาญเพื่อ จะสู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเรากายเราสภาวะแวดล้อมที่มันเกิดขึ้น กับเรา ไม่ว่าจะสิ่งใดดีที่มันเกิดขึ้นอยู่
ก็ดี
เราก็จะสามารถก้าวข้ามไปได้ ด้วยใจที่ไม่ย่อท้อมีความอดทนเพียรพยายาม สู้กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเรา หรือสภาวะที่มันอยู่ตรงหน้าเรา ไม่ว่าจะเป็น ความเจ็บปวดทรมาน สิ่งเหล่านี้มันคือทุกจร ค่ะ ทุกจรก็คือผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เหมือนเราเป็นไข้แล้วเราก็หาย ป่วย ค่ะ ส่วนทุกประจำสังขารคือความตาย ทุกคนจะต้องเจอ เราก็ คือทำจิตทำใจให้เข้มแข็งและสู้กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าและยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าเราจะต้องใช้สติปัญญา การพิจารณาในการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกเรื่องราว ด้วยใจที่ อดทนเพียรพยายามค่ะ แล้วความกล้าหาญมันก็จะเกิดขึ้นในดวงจิต เราก็จะสามารถชนะใจตนเองได้ เพราะการที่เราสามารถเอาชนะใจตนเองได้ ก็เหมือนเรารู้ตัวเอง เมื่อรู้ตัวเองแล้วทุกสิ่งอย่างเราก็จะสามารถล่วงรู้ได้เช่นกัน เพราะทุกสื่อทุกดวงจิตและทุกสิ่ง เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นล้วนเป็นสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าเกิดแก่เจ็บตาย ความทุกข์ ความทรมาน ไม่ว่าทั้งกายใจ วาจามันเกิดขึ้นได้ ทุกสภาวะแวดล้อมทุกคน ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน เราก็สังเกตดูว่าทำไมคนนั้นผ่านอุปสรรคไปได้ทำไมคนนี้สู้ไม่ได้ นั่นแหละก็คือเห็นข้อแตกต่างได้เลยว่าเขามีความเพียรความพยายามมีจิตที่กล้าหาญอดทน สู้เขาจึงผ่านมาได้ ส่วนผู้ที่สู้ไม่ได้ก็เพราะว่าจิตใจท้อถอย ไม่มีความเข้มแข็ง ไม่มีความกล้าหาญ มีความย่อท้อ มีความอ่อนแอทางจิตใจมาก จึงไม่สามารถสู้ได้
เราก็พิจารณาได้ว่า
ดูได้ว่า เอ๊ะทำไมเขาผ่านไปได้ แล้วทำไมเขาผ่านไปไม่ได้ เราอยากเป็นบุคคลประเภทไหน เราเลือกเอาได้ที่ใจเรา ถ้าใจเราสู้เราก็ผ่านไปได้ อันนี้เช่นกันว่าเราก็สามารถพิจารณาด้วยจิตด้วยใจด้วยกายของเราว่าเราจะ เลือกเป็นคนประเภทไหน เราเลือกที่จะสู้แบบไหน สู้ด้วยปัญญา สู้ด้วย ความอดทนเพียรพยายาม มีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญ ถ้าเราทำได้เราก็จะชนะใจตนเองและก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้ เราก็ หมั่นรักษาศีลทำความดี ปฏิบัติสะสมบุญ รักษาทั้งทางโลกทางธรรมไปด้วย จิตเราก็จะมีความเมตตาจิต มีความกล้าหาญในดวงจิตของเรา แล้วก็จะชนะใจตนเองก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้
ก็จะเป็นจริงได้ด้วยจิตเรา ด้วยการบวกกับจิตที่เราเข้มแข็งกล้าหาญไม่กลัวสิ่งใด เรากล้าคิดกล้าทำเขาเรียก กล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะสู้ กล้าที่จะเพียรกล้าที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า มันเป็นแบบนี้เขาจึงเรียกว่าจิตกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเป็นเช่นนี้ค่ะ ค่ะฝึกฌานก็ช่วยให้จิตเราเข้มแข็งได้เช่นกันเพราะมันจะมีฤทธิ์ทางใจนะคะ เราก็จำเป็นต้องฝึกฌานเมื่อเรามีฤทธิ์ทางใจมันก็จะเป็นแบบอย่างอ่อนอย่างกลางแล้วก็แก่กล้าก็คือกล้าหาญ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญขอให้น้องอิงประสบแต่ความสุขความเจริญพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง สุขภาพแข็งแรงดี มีจิตที่มั่นคง เข้มแข็งกล้าหาญยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอให้ครอบครัวและตัวน้องอิงมีความสุขความเจริญ ก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง มีกินมีใช้รุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปแข็งแรง สาธุสาธุ ค่ะ